มื้อนี้บ่ได้มาเล่นเล่น ม่วนจน เอ๊ะ อ่ะฟื้นฟูทันทีก็ได้ โอ้ย เราพา ทำไมชอบพาเรามาอยู่ตรงกลางอยู่เรื่อย เออทำไมฉันขยับไม่ได้ เฮ้ย เกมบั๊กปะเนี่ย อ้าว งานงอกละทุกคน เกมมันบั๊ก บั๊กของแท้ เนี่ย ขยับไม่ได้ อ๋อ รอพลังฟื้นฟู อ่ะ มันทำไมเป็นงั้น คือ อ่ะ เฮ้ย ทำไมเป็นเงี้ย อ๋อ เมื่อกี้ได้ยินแค่นิดเดียวเอง Respawn โอเค ไหน โอเค ขยับได้แล้ว แสดงว่าเมื่อกี้เรากดผิด อืม ยิงเลย เกิดใหม่ เกิดใหม่ โอ้ แล้ววิธียิงแล้ว อุ้ย เยอะเกิน